นี่ครับ ตัวนี้เป็น SR 1HA ใช่ไหม ครับ อุปกรณ์ของแถมของเขาที่มาติดมากับตัวเครื่องนะครับ จะมีแผ่น เราแผ่นกัน เงานะครับ แผ่นกันเงามาให้ด้วย ปกติจะถ้าเป็นเตารีดไอล้วนเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่มีแผ่นกันเงามา แต่ของเรามีแผ่นกันเงาให้นะครับ แผ่นกันเงา แล้วก็ ถาดรองหน้าเตานะครับถาดรองหน้าเตานะครับ ตัวนี้เป็นสาย ไอทิ้งนะครับ เวลาเราเดนน้ำทิ้ง เราปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเทปพันเกลียวมาให้ อันนี้เป็นข้อต่อรถนะครับ3/4รถ1นิ้วครึ่งนิ้วนะครับ ตัวสีดำเนี่ยเน้นเลยนะครับ สีดำนี่คือสาย ID นะครับ สาย ID ส่วนสี นี้เงินนี้เป็นสายไอเสียนะครับ ไอเสียนี่เขาจะติดมากับตัวเครื่องอยู่แล้ว ติดมากับตัวเตาเลยนะครับ ตัวไอเสียนี่จะติดมากับตัวเตาเลย ทางโรงงานเขายึดติดมาให้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเช็ควาล์ว ทำหน้าที่ ถ้าเกิดไอหรือหน้าเตามีน้ำตัวนี้จะดันออกโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นหยดน้ำมาปุ๊บเขาจะดันออกอัตโนมัติ ดันออกจะออกปลายสายตัวนี้นะครับ เป็นน้ำทิ้งนะครับ น้ำร้อนนะครับ เป็นไอร้อน ไอทิ้งเวลาเราเดน ขั้นตอนในการต่อระบบนะครับ การต่อระบบ ตัวนี้จะเป็นเทปพันเกลียวนะครับ ที่เขาแถมมาให้อยู่แล้ว การพันเกลียวนะครับ กดปลายสายไว้แล้วก็พัน ออกจากตัวนะครับ พันออกจากตัว ประมาณ8รอบนะครับ ถ้าเราพันเข้าหาตัว เวลาเราไขน็อตเข้าไปเนี่ย เทปพัน เทปเนี่ย ตัวเทปมันจะคลายออก คลายเกลียวออกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครับ พันเสร็จแล้วนะครับ 3/4นะครับ ตัวนี้เข้าไปเลย หมุนเข้าไปให้สุดเลยนะครับ ใช้ประแกจับนะครับ โอเคครับ ส่วนปลายสายตัวนี้สายสีเหลืองนี่นะครับ ก็ต่อมาอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นครึ่งนิ้วนะครับ เน้นนะครับตัวนี้เป็นน้ำทิ้งนะครับน้ำร้อนนะครับเป็นไอร้อนไอทิ้งเวลาเราเดน น้ำออกนะครับต่อไปสายลงถังไว้เลยครับ ส่วนสายสีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยนะครับ เราเอาลงถังน้ำดีนะครับ น้ำสะอาด เอาลงไปทั้งสองสายเลยครับ สายสีนี้จะเป็นสายที่ดูดเข้าปั๊มนะครับ สายตัวนี้สีเหลืองเนี่ยเป็นสายที่ระบายอากาศ ถ้าตัวนี้ไม่ อากาศไม่ออกมันจะทำให้ปั๊มไม่ทำงานนะครับ วิธีการใส่แผ่น กันเงานะครับแผ่นรองรีดนะครับ สวมเข้าไปนะครับล็อกไว้อย่างเดียวนะครับ ไม่ยืดนะครับไม่ต้องไปยืดสปริงนะครับถ้าในกรณีบางลูกค้าบางคนคิดว่าใส่ด้านหลังมันไม่ใช่นะครับ ตัวสปริงเนี่ยมีหน้าที่แค่พยุงไว้เฉยๆไม่แนะนำให้อ้อมมาใส่ด้านหลังนะครับทำให้สปริงมันยืดมันทำงานลำบากนะครับ ทีนี้เป็นการติดตั้ง สาย I นะครับสาย I ตัวนี้ ID สีดำนะครับใช้สีดำ นะครับขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ไม่โยกไม่กระดุกกระดิกนะครับ ด้านหลังของเตานะครับ ตัวที่ว่างเนี่ยคือตัวนี้เป็น ID นะครับเข้า ยึดให้แน่นนะครับเสร็จแล้วครับในการ ต่อสายนะครับตรงนี้ ก็ต้องใช้ cable tie หรือสายอะไรรัดเป็นช่วงๆไว้นะครับปล่อยไปนะครับ ไม่ตกหรอก cable tie รัดไว้ เป็นช่วงเป็นช่วง
แล้วปลายสายปล่อยไว้เหรอคะ
ตัวปลายสายสีน้ำเงินตัวนี้ คือไอที่ส่วนเกินมาหรือความร้อนที่ไปเลี้ยงหน้าเตาเนี่ยมันจะเดนออกมาแล้ว ลงในถังไว้นะครับลงในถังพร้อมกับตัวนี้ไปเลยนะครับ กรณีที่ว่าบ้าน บางที่นะครับ เมนหลักใช้ 40 แอมป์ หรือ 20 แอมป์อย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนลูกสะกิดใหม่นะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาแล้วเกี่ยวกับไฟมันจะทิปนะครับตัวนี้มันไม่ทิปแต่มันจะไปทิปที่เมนหลักนะครับ เราต้องดูว่าเมนหลักเขาจ่ายไฟมาเท่าไหร่อย่างน้อยๆก็ต้อง 50 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับถึงจะไม่มีปัญหา สำหรับการต่อสายเข้าสายไฟของ ตัวหม้อต้มนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลายนะครับตัวนี้เป็นไฟตัวนี้เป็น neutral นะครับ เราก็เข้าสายเข้าไปนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ
ตามสีเลยเหรอคะ
ตามสีเลยครับ ตัวนี้มันจะมีโค้ดรหัสของเขาอยู่แล้วเป็นลายกับ neutral นะครับ นิวตันเราก็เข้า ล็อกให้แน่นนะครับ โอเคครับส่วนสายนี้นะครับเป็นสายดินนะครับ แนะนำให้ลูกค้า ต่อสายไฟเข้า ต่อสายดินลงไปนะครับแล้วก็ไป โยงไปลงพื้นเจาะลงพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้แท่ง ทองแดงและทองเหลืองอะประมาณ เมตรหนึ่งต่อลงไปนะครับเพื่อกันไฟดูดนะครับ มาดูวิธีใช้นะครับ เราต่อระบบเรียบร้อยแล้ว สองสายสีเหลืองนะครับจากสีเนี่ย ลงในถังเลยครับตัวนี้จะเป็นสาย ไล่อากาศนะครับตัวนี้เป็นดูดน้ำเข้านะครับปั๊มน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่ ใส่ลงในถังเนี่ยเวลา ปั๊มทำงานเนี่ยมันจะมีน้ำออกมานะครับเราใส่ลงในถังเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเลยครับ เบรกเกอร์ เปิดเครื่องนะครับ มันจะไล่อากาศออกมานะครับ พอปั๊มทำงานแล้วอากาศก็จะไม่มี ไฟตัวนี้คือกำลัง ปั๊มกำลังทำงานนะครับ พอ ระดับน้ำได้ที่แล้วตัวฮีเตอร์ไฟฮีเตอร์นี้ก็จะทำการต้มนะครับจะติดขึ้นมา ตอนนี้ไฟฮีเตอร์ขึ้นแล้วนะครับ เริ่มทำการต้มแล้วครับ
แต่ก็ยังดูดน้ำอยู่
ไประดับของเขาหน่อยหนึ่งถึงจะน้ำถึงจะหยุดปั๊ม ในกรณีที่
พร้อมค่ะ
เราปั๊มน้ำเข้าไปใหม่ๆนะครับ ข้างในถังจะมีแรงดันระหว่างน้ำกับอากาศเราดันกันอยู่นะครับเราเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วตัวนี้ สัก2รอบนะครับแล้วเรามากดที่หน้าเตานะครับกดตัวนี้ครับกดไล่อากาศออกนะครับ ในกรณีที่มีแรงดันนะครับ ถ้าเกิดมันดันขึ้นมามากแล้วเกิน4 บาร์เงี้ยเครื่องจะไม่ทำการต้มนะครับถ้าเข็มขึ้นมาเกิน4 บาร์เครื่อง จะไม่ทำการต้มน้ำจะหยุดการต้มน้ำทันทีนะครับเราต้องไล่อากาศออกนะครับ ปิดให้สนิทนะครับหมุนให้สนิทแล้วก็หมุนมา2รอบนะครับ หมุนออก2รอบนะครับแล้วทีนี้มาดูที่หน้าเตานะครับ ตัวเตา เช็ควาล์วตัวนี้จะทำหน้าที่เดนน้ำนะครับ ตอนนี้หน้าเตายังไม่ร้อน เช็ควาล์วจะเดนน้ำออกมานะครับ ครับเริ่มแรกเราต้องกดทิ้งก่อนนะครับ กดเพื่อให้หน้าเตามีความร้อนนะครับมันถึงจะไม่เป็นหยดน้ำ ตอนนี้ยังมีหยดน้ำอยู่นะครับ ทีนี้ใส่ ตัวรองกันเงาเลยครับ จะไม่มีหยดน้ำแล้ว
แต่ถ้าไม่ burn มันจะหยดน้ำที่หน้าเตาเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าหน้าเตามันเย็นไง คือการหลักการทำงานของตัวนี้ก็คือเอาไอร้อนมาวิ่งผ่านหน้าเตาเพื่อให้เกิดความร้อนที่หน้าเตานะครับ ส่วนไอร้อนที่ถูกใช้งานแล้วก็จะถูกเลียนออกมาที่ถังพักตัวนี้นะ เช็ควาล์วจะทำหน้าที่
เช็ควาล์วตัวไหนคะ
เช็ควาล์วตัวนี้ครับ เช็ควาล์วตัวนี้เขาจะดีดเองนะถ้ามีหยดน้ำปุ๊บวาล์วจะดันออกมาเอง
เช็ควาล์วนี้หมุนได้ไหมคะ
เช็ควาล์วตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับกดเข้าไปอย่างเดียวนะครับ
กดเพื่ออะไรคะ
กดเพื่อระบายน้ำออกนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
พอไม่มีหยดน้ำแล้วเช็ควาล์วก็จะ ไม่มีเสียงในการทำจะเริ่มทำงานได้ครับ ถ้าหน้าเตา ร้อนได้ที่เลยนะครับ ไม่ควรเอามือไปแตะนะครับเพราะว่า ร้อนมากเลยนะครับตัวนี้เป็นสเตนเลสนะครับ จะมีความร้อน
ค่ะ
หลังจากเลิกใช้งานเรารีดเสร็จแล้วนะครับ ให้ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วตัวนี้ ปิดแน่นๆนะครับ แล้วกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อตัดระบบไฟนะครับ แล้วรอ สักพักหนึ่งนะครับให้ แรงดันอยู่ที่ 0.2 นะครับ ต้องค่อยๆดันออกไป วาล์วตัวนี้นะครับแต่อย่าเปิดแรงนะครับ เปิดน้ำทิ้งนะครับ2 วันเปิดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เปิดตอนที่มีแรงดันน้ำถึงจะออกนะครับถ้า ไม่มีแรงดัน น้ำข้างในจะไม่ออกมาตะกันก็จะเกาะอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ